เทอมนี้มีนักเรียนของเรา 12 คนที่ไม่ได้มาเรียนครับ
ครูอ้อย เช็คแอปดูหน่อยว่าเด็กนักเรียนของเราย้ายไปเรียนที่อื่นไหม
มีย้ายที่เรียน 8 คนค่ะ ส่วนอีก 4 คน ไม่พบว่าย้ายค่ะท่านผอ.
งั้นเราคงต้องลงพื้นที่กัน ครูพา ฝากตามเด็กเรามาโรงเรียนด้วยนะ
จะให้ไปไงล่ะครู เงินค่าชุดค่าหนังสือมันก็ไม่มี
เรื่องเงินน่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวทางอบต.กับทางโรงเรียนจะร่วมมือกันหาทุนจัดสรรให้กับเด็กคนนี้เอง
จะช่วยได้จริงๆใช่ไหมครับ เรื่องเงินนะครับ
ช่วยได้จริงๆค่ะ
เอ็งเจอไม้บ้างไหม พักนี้ไม่เห็นมันไปเรียนเลย
มันไปทำงานที่กรุงเทพกับแฟนลุง
นี่ก็น่าสงสาร ทั้งพ่อทั้งแม่มันตายด้วยโควิดทั้งคู่ ไอ้แจ็คบอกว่าจะพามันไปทำงาน มันก็เลยไป
รายนี้เห็นท่าจะยากละครู
อดทนหน่อยนะ เราจะสร้างอนาคตที่ดีไปด้วยกัน
ไม่ เดี๋ยวดูก่อนนะ ติดเงินร้านอยู่ที่50 บาท
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เลี้ยงเลย เดี๋ยววันนี้เลี้ยงเดี๋ยวนี้เลี้ยงเลยเนี่ยแน่ใจนะว่าจะเลี้ยง
มันไม่มีอนาคตหรอก เด็กใจแตกหนีตามผู้ชายไปแบบนั้น จะให้โอกาสไปทำไม นี่ต้องเสียเงินเสียทองเสียค่าน้ำมันรถ คิดยังไงก็ไม่คุ้ม
คุ้มไม่คุ้มเอาอะไรมาวัด ค่ารถไปกลับก็แค่3,000กับการที่เราจะเอาเด็กมาเรียนได้ แต่ถ้าปล่อยมันเป็นแบบนี้ เกิดมันไปจี้ไปปล้น เราต้องเสียเงินกันอีกเท่าไหร่ เกิดมันไปท้องไปไส้ ไปขายตัว มันจะเสียหายกันอีกเท่าไหร่ ฉันถามแกหน่อยยายวัน ว่าแกเอาอะไรมาวัด ว่าการให้โอกาสเด็กอายุ14คนหนึ่งมันจะคุ้มหรือไม่คุ้ม
ไม่ หนูรู้ไหมว่าตอนที่หนูออกมากับไอ้แจ็คว่ามันจะลำบากขนาดนี้ แล้วหนูอยากกลับบ้านไหม กลับไปเรียนหนังสือ
อยากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะกลับยังไง
ได้ เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ผอ.คะ ตอนนี้เราทราบที่อยู่ของน้องไม้แล้วค่ะ
พวกเรารีบประสานเพื่อตามตัวไมค์กลับมาเรียนนะครับ